เราไปทำความรู้จักผู้หญิงคนนี้และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวโอ๊ต นุชราวดี ไชยสิงห์ อายุ สามสิบ ปี มีอาชีพเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ค่ะ เห็นพี่โอ๊ตแต่งตัวแบบนี้นะคะ โอ๊ตเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬามากๆเลยค่ะ ก็กีฬานะคะที่โอ๊ตเล่นเนี่ยก็มีปั่นจักรยาน วิ่งนะคะ ว่ายน้ำค่ะ จริงๆเนี่ยเริ่มต้นจากการวิ่งก่อนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเริ่มฝึกปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำ แล้วก็มีเหรียญรางวัลเยอะมากๆค่ะ มีถ้วยรางวัลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ จากวิ่งเสร็จนะคะ มีความตั้งใจอยากจะเล่นไตรกีฬาดูค่ะ ก็เลยมาฝึกปั่นจักรยาน ฝึกว่ายน้ำนะคะ รางวัลที่ได้ก็มีได้ที่สองค่ะของรุ่นนะคะ ที่น่าจะภูมิใจที่สุดนะคะ ก็เป็นการวิ่งมาราธอนแรกค่ะ ที่โอซาก้าค่ะเอ่อปกตินะคะ โอก็จะมีเวลาซ้อมเป็นของตัวเองค่ะ อย่างช่วงนี้นะคะ ก็จะวิ่งประมาณ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็มีปั่นจักรยาน หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็มีเฉลี่ยอาจจะว่ายน้ำบ้างค่ะ จะเน้นซ้อมวันธรรมดามากกว่าค่ะ เพราะว่ายังไงวันธรรมดาเราก็ต้องต่างคนต่างทำงานอยู่แล้วนะคะ อย่างถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยเราก็จะให้เวลากับแฟนเราได้ อาจจะแบบมีบางสัปดาห์บางวีคที่เราจะต้องมีการไปแข่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เขาแบบเข้าใจเราอย่าห้ามเราอะไรเงี้ยค่ะ เวลาไปวิ่งก็มีคนมาจีบเรื่อยๆนะคะ อย่างแบบวิธีการจีบเขาก็จะเริ่มต้นจากการมาขอเราถ่ายรูปก่อน แล้วก็ชวนคุยแล้วก็จะอารมณ์แบบ add Facebook มานะ แล้วก็เดี๋ยวแบบส่งรูปคู่ให้ เคยมีเหตุการณ์ต่อหน้าแฟนเก่าก็มีค่ะ ยืนอยู่กับแฟนแหละ แล้วก็เดินเข้ามาแบบเออขอถ่ายรูป แล้วก็แบบคุยแบบไม่ได้สนใจแฟนเราคือแบบแบบมองไม่เห็นแฟนเราเหมือนแฟนเราเป็นธาตุอากาศก็แบบเอ้ยแฟนเรายืนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแฟนก็เคยพูดว่าแบบเออไม่น่าชวนชวนมาวิ่งเลยเนี่ยวิ่งแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยคนที่มาเป็นแฟนเรานะคะ ก็จริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นกีฬาเหมือนโอ๊ตก็ได้นะคะ นอกจากเขาอยากจะเล่นเองจริง ๆ ค่ะ ขอแค่แบบว่าไปดูแลเรา support เราอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอย่าห้ามเราแค่นั้นก็พอ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เรารัก แล้วก็ทำมันมาตลอดอะค่ะ ออกกำลังกายทำให้แข็งแรง แต่ถ้าอยากมีคนควงแขนให้เลือกข้าวโอ๊ตนะคะ อย่าเพิ่งปิดไฟนะคะ
ว้าว
อ่าฮะ
โอเค ไตรกีฬานั้นเราเรียกว่าไอรอนแมนคือต้องแข็งแกร่งจริงๆ
อืม
ระยะทางของคุณที่คุณรับผิดชอบอยู่ตอนนี้ ว่ายน้ำเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็แข่งในระยะสั้นๆนะคะ เป็นระยะ sprint ว่ายน้ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ
อ่า
แล้วก็ปั่นจักรยานอยู่ที่ ยี่สิบ โลค่ะแล้วก็วิ่งที่
ครับ
ห้า กิโลค่ะ
อือหือกำลังมันเลย
อืม
ระยะนี้กำลังมัน
ระยะนี้กำลังมันและทำเวลาได้มันมากค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น
อ่ะแต่สิ่งหนึ่ง ที่ไม่น่าเชื่อพี่ปุ้ยตั้งแต่แวบแรกที่เข้าโอเดินมาดูออกเลยเหรอว่าดูเป็นผู้หญิงแบบว่าแข็งแรงดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย
อ่ะ
มั่นใจแล้วแบบผู้หญิงหลาย ๆ คนที่เราเคยเจอก็คือแบบเออาเลยต้องรอผู้ชายนะคนนี้ไม่ใช่นะ
คือแค่เดินมาเรารู้เลย
รู้เลย
โอ้โห
ดูหน้าแล้วรู้เลย
จริง
ชอบอยากได้สะใภ้แบบนี้
เออ
ทีนี้เราจะมาให้สาวสวยคนนี้แนะนำกีฬาที่เธอรักกัน วันนี้ขนอุปกรณ์มาด้วยนะครับเอาเอามาดูกันเลย
ค่ะ
นี่ก็เรียกว่าเป็นอาวุธคู่ใจของเธอนะฮะ
อืม
คุณจะแนะนำชิ้นไหนก่อนดีครับ
ค่ะ
ก็เอ่อการเล่นไตรกีฬานะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือเราจะเริ่มที่ว่ายน้ำก่อนนะคะ
ไหนชุดว่ายน้ำคะ
<laughs> เอาไว้
อ๋ออาจจะใส่อยู่ข้างในใส่อยู่ข้างในโอ
อ๋อ
อ่า
เค คุณมันไม่มีน้ำจะชุดว่ายน้ำมาโชว์ได้ยังไง
อ๋ออ๋อนึกว่าเอาชุดว่ายน้ำมาโชว์หนุ่มๆอยากเห็น
ก็ถ้าเราว่ายน้ำเสร็จนะคะขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไปที่ transition เราก็จะไปเปลี่ยนเอ่อเป็นการปั่นจักรยานคือจริงๆเราก็จะใส่ชุดไตรเนี่ยแหละค่ะในการแข่งขันทั้งหมดเริ่มต้นก็คืออันนี้นะคะจะเป็นรองเท้าปั่นค่ะรองเท้าปั่นแล้วก็จะมีหมวกนะคะอันนี้จักรยานเนี่ยอันนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าจักรยาน
อืม
ที ที นะคะสำหรับแข่งไตรกีฬานะคะจริงๆมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่แข่งได้เหมือนกันก็คือจะเป็นเสือหมอบแต่ตัวนี้จะเป็นสำหรับแข่งไตรเลย
อ่า
นะคะแล้วก็
อืม
รองเท้านี่มันก็ไม่ใช่รองเท้าที่มาใส่เดินเหินกันเพราะมันมีครีตอยู่ตรงนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคเป็นรองเท้าสำหรับใส่ปั่นจักรยานมันจะล็อกล็อกกับที่ปั่น
ปั่นจักรยาน นี่
ล็อกกับตัวบันได
มัน ก็คือ
จักรยาน
ติดไปเลย
ติดไปเลย
ใช่ค่ะ
พอปั่นเสร็จตามระยะที่รับผิดชอบแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนเป็นวิ่งค่ะเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นรองเท้าวิ่งอันนี้จะเป็นรองเท้าสำหรับซ้อมจริงๆคือโอจะใช้รองเท้าแตกต่างกันออกไปอันนี้ค่ะจะเป็นรองเท้าสำหรับซ้อมแข่งก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งคือแล้วแต่ว่าในวันวันนั้นเนี่ยเราซ้อมแบบไหนเราจะใช้รองเท้าแบบนั้น
อ่า อืม อืม อืม
อย่างถ้าวันแข่งเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าที่เอ่อค่อนข้าง support แรงเราได้ดีแล้วก็มีแรงส่งในการวิ่งของเราได้ดี
ครับ ครับ ครับ
อย่างตัวนี้จะใช้บ่อยมากถ้าดูจากสภาพแล้ว
อืม
ก็ดำพอสมควรค่ะ
อืม
แม้แต่สายปั่นจักรยานผมเชื่อว่าใครดูอยู่ทางทีวีเนี่ยต้องแอบมองจักรยานคุณเพราะว่านี่ก็ลงทุนไปไม่ใช่น้อย
อือฮึ ค่ะ
ใส่ไปทั้งหมดเท่าไหร่ฮะคันนี้
คันนี้ถ้ารวมๆทุกอย่างคือถ้าซื้อนะคะจะซื้อแยกกันเลยแล้วมาแต่งนะคะ
ฮะ
อ่า
ถ้ารวมๆทั้งหมดเลยก็น่าจะมีเกือบสามแสน
รวมแล้วรวมแล้วเป็น
สามแสนกว่าบาทนะฮะโอเค
ราวๆนั้นค่ะ ไม่รวม
อ่ะ
ไม่
ยังไม่รวมชุด
ยังไม่รวมเสื้อผ้าอุปกรณ์อันนี้
อ c เซสซอรี่อะไรพวกนี้อีกนะ
ฮะ
แค่
อันนี้แค่จักรยาน
แค่น้องเขาอย่างเดียวสามแสนกว่า
ใช่ค่ะ
คือในในการปั่นเนี่ยต้องยอมรับว่าจักรยานมันมีผลได้เปรียบเสียเปรียบจริงก็ต้องลงทุนกับมันสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
อ่าแน่นอน
เจ็บไหม
ว่ายนะ
เจ็บไหมตอนนั่งอ่ะเจ็บไหมดูดูมันเจ็บเจ็บอ่ะ
อะไรนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ อะไรของคุณล่ะฮะ
ก็เห็นแล้วมันรู้สึกว่าเออตอนปั่นแล้วมันเจ็บไหมอย่างเงี้ยนั่งแล้วเจ็บไหม
ถ้ามันถูก set up มาดีๆมันก็จะพอดีกับก้นแหละฮะคุณ
อ๋อเหรอไม่เจ็บเนาะ
คุณคิดว่าไอ้นี่มันจะเสียบเข้าไปเลยฮะจะบ้าเหรอฮะ
ก็ดูมันดูเจ็บๆนะ
ไม่เจ็บสิเออทะลึ่งนะเราเนี่ย
ไม่เลย
น้าเนกทะลึ่ง ตบมือ
เดี๋ยวนะ อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้นะโอเคได้ได้เข้ากันเป็นปีเป็นคุยได้โอเค อ่ะเอาละพวกคุณทั้งยี่สิบเอ็ดคนเจอผู้หญิงสายลุยแล้วล่ะครับ ทีนี้คุณทำความรู้จักเธอผ่านกิจกรรมที่เธอรักและบ้าคลั่งและคลั่งไคล้ บอกแบบนี้เลยแล้วกันพวกคุณยังคิดว่าเธอเหมาะแก่การเป็นคู่เดทของคุณหรือไม่ชอบผู้หญิงคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
อะไรกันจ๊ะ เอาละตอนนี้ดับไปสิบเอ็ดคนเหลือสิบเก้าคน ลองมาดูกันซิว่าพี่ซันนี่ดับไฟเพิ่มไป ยังไงฮะพี่ซันนี่
จริงๆ จริงๆก็ชอบเขาดูดูแลตัวเองดีครับเรื่องดูออกกำลังกายดีแต่ว่ามีเรื่องอายุอะที่ห่างกันเยอะอยู่ฮะ
อ๋ออายุคุณอายุเท่าไหร่
ใช่ ผมยี่สิบสองครับ
อ๋อซันนี่เขายี่สิบสอง
ใช่
ก็รุ่นลูกพี่ปุ้ยเลยนี่เขาสามสิบแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ใช่ใช่
นี้เขากำลังฮิตแบบว่าผู้หญิงโตกว่าคุณไม่ตามเทรนด์เลยฮะ
เออเรื่องอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ผมกลัวยังดูแลเขาไม่ได้เพราะยังไม่ได้ทำงานเลยยังเรียนอยู่เลยครับใช่ใช่
อ๋อโอเคมี
ครับ
หยุดมองพิธีกรแล้วก็สนใจสาวโสดหน่อย
อ๋อสงสารมี
คุณเปิดไฟไว้
ชอบที่เขาเป็นคนรักสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายเก่งผมเองก็ชอบเล่นบาสครับเวลาว่างๆ
อ่า
เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายรู้สึกร่างกายมันผ่อนคลายความเครียดนะครับ
อ๋อชอบออกกำลังกายเหมือนกัน
ครับ
พี่มิ้นคุณเปิดไฟไว้
ก็
น่าจะเป็นคนชอบออกกำลังกายเหมือนกันครับผมก็เข้ายิมเขาก็ไปปั่นจักรยาน
อืม อ๋อโอเคอ่ะพี่อ้ำ
เหมือนกันครับจริงๆผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาทุกชนิดเลย
ฮะ
เล่นได้เกือบทุกอย่างแล้วก็ ผมชอบคนที่ดูแลตัวเองด้วยครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่เริ่มจากการดูแลตัวเองเขาก็จะดูแลใครไม่ได้ฮะ
อ๋อ
นี่
อ่ะมาคุยกับนักกีฬาบ้างอย่างไอซ์คุณก็ชอบสาวที่เป็นนักกีฬาเหมือนกันงี้หรอ
ผมรู้สึกว่าพอผู้หญิงที่นักกีฬาครับเวลาสมมติเราไปซ้อมหรือเขาไปซ้อมอย่างเงี้ยเราไปวิ่งด้วยได้วิ่งห้ากิโลอย่างเงี้ยผมก็ต้องวิ่งอยู่แล้วปกติอะครับ
อ่า
ใช่ก็รู้สึกว่ามันดูเป็นไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันได้
โอเค
ครับผม
นี่จริงๆแล้วนี่นะฮะผมบอกเลยว่าฟิลเนี่ย
ว้าว
นักวิ่งนะฮะ เคยได้ที่หนึ่งนะที่หนึ่งอะฟิลที่สองตำรวจที่สามเจ้าทรัพย์วิ่งตามกันไป
โห
ไม่ใช่นะเค้ก
ครับ
มึงเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รอดชีวิตในโพเดียมนี้
ทำไมรอด
ครูพละนะครับนี่ครูพละนะครับ ไอ้นี่ก็ครูพละเหมือนกัน อ่าครูพละเจอกับนักไตรกีฬา
รู้สึกเลยอยากเปิดไฟไว้ครับเผื่อเขาเลือกเราแล้วเวลา
อ่า
ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะครับได้ทุกกีฬาเลยผมได้ทุกกีฬาเลยครับยิ่งว่ายน้ำยิ่งชอบเลย
อ่า ปั่นจักรยานได้ไหม
ได้ครับ
ว่ายน้ำ
ได้ครับ
วิ่ง
ได้ครับ นี่นี่ วิ่งราว
สบายเลย
สบายเลยครับเลยเลย
เราเป็นครูพละมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการออกกำลังกายเขาเขาหน่อยไหมครับ
มองตาด้วย
มึงเป็นเดี๋ยวนะ
ก็
โทษนะพี่ปุ้ย
ค่ะ
มึงเป็นอะไรของมึง
สายตาชนกันสตันเลยครับ
อ๋อสบตาแล้วมัน
สตันเลย
เสียการทรงตัว
ใช่ ขาเปี้ยเลย
ค่ะเครียด
อ่ะ เฟน
ครับ
กีฬาเรามีบ้างไหมเนี่ย
เล่นบ้างครับผมแทงสนุกอะไรพวกเนี้ยครับแทงสนุกอะไรพวกเนี้ยครับ
เฮ้ย แทงสนุก
ใช่ครับ
อันนี้เน้นเล่าแทงสนุก โอ้โหผีลายอย่างเงี้ย
ครับฝีไพ่อะไรพวกนี้
แทงสนุกแดกตังเพื่อน
อ่าเม็ดละห้าพอครับไม่ค่อยมีตังค์
ไม่ต้องพูด แบล็คคุณดับไฟนี่คือดับเองเลยทำไมอ่ะ
คือที่จริงเขาแบบเป็นผู้หญิงดูดูแลตัวเองแบบสเปคเลยนะครับแต่ติดอย่างเดียวครับเรื่องอายุแค่นั้นเอง
อ่า คุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสามครับ
โห
อ๋อยี่สิบสาม ถามพี่ปุ้ยดีกว่า
ค่ะ
พี่ปุ้ยผู้ชายจำนวนไม่น้อยดับไฟไปเพราะว่ารู้สึกว่าเด็กกว่าผู้หญิงอ่ะพี่ปุ้ยคิดไงอ่ะ
อืมอืมอืม ให้ข้อคิดอย่างหนึ่ง
อ่า
อืม
ความรักกับมันไม่ใช่ข้อสอบ
อืม
อย่าเลือกข้อที่ชอบแต่ให้เลือกข้อที่ใช่นะลูก
อ๋อ อ๋อบางทีแบบว่าเราไปคิดมากเรื่องอายุเรื่องนู่นนี่
ใช่
ซึ่งนี่อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้
ถูกต้อง
อ๋อ
อายุไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่เครื่องอะไรมาตัดสินอะไรทั้งนั้นน่ะ
ฮะ
ใช่ไหม
อืมเพราะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช้อายุอะเนาะ
ฮะ
จริง
อืม
เออก็จริงนะฮะอ่ะ
เออจริงคนเราคบกันก็ไม่ได้ใช้อายุจริงๆนะ
แต่ก็ แต่ก็ไม่ไม่ไม่มีประเด็นอะไรเพราะว่าแต่ละคนสามารถเปิดไฟดับไฟจากความชอบหรือความคิดส่วนบุคคลได้อยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วก็ถือว่าแตกต่างแต่แล้วก็อยู่เวทีเดียวกันได้เพราะฉะนั้นสาวโสดครับ ผมว่าพวกเขาจะต้องรู้จักความเป็นคุณอีกสักนิดหนึ่งการจะเดทกับสาวนักกีฬาคนนี้บางทีคุณไอต้องรู้ว่าเธอให้ความสำคัญกับอะไร และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณเราไปดูกันครับ